สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีกระบะทรงสวยๆมาฝาก1คันนะครับ แอบแรงแอบซิ่งนิดๆนะครับ ใครที่หานะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ Toyota Vigo ปี 2006 ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ เครื่อง 2005 เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ D4D ครับ เช็คชมดูรถทดลองขับที่คลอง 7 ลำลูกกาปทุมธานีนะครับ 199,000 บาทนะครับ โทรได้ไลน์ได้นะครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ Hilux D4D ปี 2006 ครับ รถสวยสภาพดีงาม มือเดียวป้ายแดงครับ จัดทรงมางามๆครับ ของแต่งของเสริมของเพิ่ม พอมีครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเรียกว่าสมบูรณ์และแน่นๆนะครับ ใครที่ชอบทรงนี้แนวนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ สีบอลทองนะครับ ใช้งานไปแล้ว 180,000 กิโลเมตรโดยประมาณ จัดทรงลงล้อมางามๆนะครับ ของดีของแรงครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับหล่อแน่นอนคันนี้ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆครับ ใช่ชอบชมเช็คดูรถทดลองขับ รถทรงสวยๆ ใช้งานได้ยาวๆครับ ตัวนี้เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ มือเดียวป้ายแดงครับ นี่นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบและกำลังหาทรงนี้แนวนี้นะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ จัดทรงมางามๆนะครับ ใครที่ชอบนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ได้ครับ ขอส่วนลดและบริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดพร้อมการันตีให้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ภายในสวยๆ มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ คันนี้ ใช่ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหากระบะเน้นสวยๆ ลองชมคันนี้นะครับ แต่งไว้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องทำเองไม่ต้องเก็บเองนะครับ รถสวยสภาพดีครับ มือเดียวป้ายแดงครับ คัดและเช็คมาให้เรียบร้อย การันตีครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับวีโก้ก็เป็นรถยอดนิยมสุดฮิตครับ สายกระบะกระบะแคปเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้เลยครับ รถสวยสภาพดีนะครับ ของแต่งของเสริมของเพิ่มมีครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ ใครที่กำลังหานะครับ ไม่สะดวกเดินทาง จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้ครับ 199,000 บาทนะครับ กับไมล์แท้นะครับ 183,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยคัดและเช็คมาแล้วนะครับ ใช่ชอบชมดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจ รถอยู่ที่คลอง 7 ลำลูกกาปทุมธานีนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ ระบบไฟฟ้าครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ มีเครื่องเสียง มีของแต่งของเสริมของเพิ่มมาให้เรียบร้อยนะครับ ในรายละเอียดนี้ต้องเข้าไปอ่านดูนะครับ มีเยอะๆเลยครับ มีเยอะแยะเลยครับ นี่นะครับนำมาฝากนำมาให้ชมนะครับ เรื่องที่ชอบจัดที่ไหว จะได้ใช้รถคันใหม่ของท่านได้อย่างมีความสุขและสบายใจนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าของดีครับ เอามาฝากนะครับ มือเดียวป้ายแดง ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ดูรูปต่อได้เลยครับ รูปเยอะมากมาย